สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับ ก็ คลิปนี้มีอะไร คลิปนี้ก็คือเดี๋ยวจะแชร์กันแบบเร่งด่วนเลยนะครับ เพราะว่า ใช้เวลาผ่านไปประมาณสัก สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เนื่องจาก ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปก่อนหน้าผมแล้วเนี่ย เจ้าเลมอนรามตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็คือใบมันยังเขียวสดใสอยู่เลยใช่ไหม แล้ว สี่ ชั่วโมงก่อนหน้านั้นผมทำอะไรนะครับ สภาพเลยเป็นแบบนี้ นี่ เละเลย นะ แล้วก็ จะเห็นก้านขาวๆ เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนะ ผมบังให้ดูให้ดู นี่ ก้านขาวๆ สีขาวๆ ฉีดไปเยอะอยู่นะเนี่ย หลายใบเลยอะ่ะ เห็นมันเป็นสมุนไพรไง แต่มันคงเป็นสมุนไพรร้อนนะครับ ก็ แล้วก็ใบใหญ่นี่อาการออกน้อยนะ ใบใหญ่ก็ฉีดอยู่ แต่ว่าใบเล็กนี่ ไม่เหมาะครับ อันนี้ใบใบนี้ก็ฉีด ใบนี้ก็ฉีดนะ ฉีดใส่ อันนี้ก็ฉีดเหมือนกัน อันนี้ก็มีดวงดวง มีดวงดวง มีคราบอยู่ครับ นี่ มีดวงดวง มีคราบอยู่ ฉีดช่วงประมาณ เกือบ อ่า เกือบสิบโมง ประมาณสิบโมงอ่ะ ฉีดตอนประมาณสิบโมง แล้วก็ ฉีดใส่ เจ้า แนนซี่ด้วยใบนี้ แต่ฉีดไม่เยอะใบนี้ โชคดีไป ใบใหญ่ๆไม่ค่อยมีผลกระทบครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตัวนี้ พวกใบเล็กๆ ดูใบนี้ครับ เรียบร้อยไปแล้ว เหตุเพราะว่ามันเริ่มจากใบนี้นะ ก็คือเพี้ยมันเยอะนะยังมีบินวับแวบวับแวบวับแวบอยู่เลย แล้วก็ใบนี้ครับ ใบนี้เยอะมาก สรุปก็คือเละ ไหนดูใบ สี่ชั่วโมงเองรู้เรื่อง นะโอ้ย เนี่ยสี่ชั่วโมงรู้เรื่อง แล้วก็ใบนี้ อันนี้ลาวาแยกหน่อครับ ดีนะไม่ไม่ฉีด <laughs> น่าจะโดนหน่อยๆแหละดูแล้วเนี่ย อันนี้เป็นแนนซี่แยกหน่อของพี่คนหนึ่งจะไปให้เขา <laughs> เกือบไปดีนะไม่ฉีดยั้งใจไว้ เพราะว่าความไม่แน่ใจ แล้วก็ต้นนี้ อ่ะ สรุปคือ เละ อ่ะให้ดูใบนี้ เละ เละเลย แล้วก็ต้นนี้ครับ เละเลยไม่ใบหงิกเลย นะ แล้วก็อโลฮาอโลฮารู้สึกว่ายัง ยังทนทานอยู่นะอโลฮาเหลือใบเดียวผมเอาน้ำเปล่ามาล้างละ ไม่รู้ว่าจะยังไง อโลฮาแต่ดีนะ หลอดใหม่กำลังกำลังจะโผล่มาอโลฮา นี่นี่นี่ หลังจากตัดใบไปแล้วใช่ไหมนี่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  หลอดกำลังมาโอเค แล้วก็พวกนี้ครับ ไม่เกียมไปเลย Black Beauty กล้องโฟกัสช้ามากเลย เห็นไหม ไม่มดมีละอองขาวๆมดอันไหนที่โดนผมฉีดหลายใบอยู่อะครับ แล้วก็เลมอนครับขนาดเลมอนต้นนี้คือ เรียบร้อยอะกลายเป็นเหมือนใบเป็นโรคไปเลยอะ ว่าจะเอาไปแบ่งให้เพื่อนๆไง ก็เดี๋ยวคงต้อง เอาออกแหละนะก็คงจะประมาณนั้นแหละ ก็ทะลึ่งเอามาฉีดใบนี้ด้วย ต้นใหญ่ นะครับต้นใหญ่ทะลึ่งเอามาฉีด ไม่เลย นี่แล้วก็ลาวาใบนี้ก็ฉีดเข้าไปด้วยเมื่อเช้า เรียบร้อย ใบเล็กๆก็โดนอีก ใส่หมดเลยนะไม่เป็นจุดเลยนะ เนี่ย ไม่เป็นจุดเลยครับ เห็นไหม ดูนู่น ใบอ่อนๆนะคือดูแล้วใบอ่อนๆครับเขารับไม่ได้ครับกับยาที่เป็นยาประเภทออกร้อน อะโลคาเซียนี่อย่างที่หลายคนพูดไว้คือเขาค่อนค่อนข้างอ่อนไหวมากๆครับกับยาพวกนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาน้ำล้างในส่วนของตรงนี้เอาน้ำเปล่าล้างอีกทีนึง ครับในส่วนของ อ พวกนี้ก็ คงต้องตัดอีกรอบนะวิธีการผมก็ไม่ต้องเอาไว้แล้วครับ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับอุ้ยอันนี้ตัด ไหนวะอ๋อนี่ก้านใหม่ อันนี้ตุงๆละตุงๆละตุงๆละ นี่ตุงๆละ ก็โอเค อันนี้ก็มีหน่อแล้วโชคดีนะที่แต่ละต้นเนี่ยมันคือหน่อมันเริ่มออกมาใหม่หมดแล้วอะ ก็ คงต้องตัดทิ้งแล้วล่ะ ตัดหมดแล้วครับ ไม่เอาไว้ละ นี่ก็ตัดไป นี่ก็ ตัดไป ส่วนเลมอนต้นนี้ก็เว้ย เว้ย ส่วนเลมอนต้นนี้ก็ ก็คงต้องตัดแหละ แล้วก็อันนี้อันไหนเนาะเนี่ย นี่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  ก็ ตัดไป ตัดทิ้งไปเลยไม่ไอ้นี่แล้วผมอะ เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ครับ เออ ตัดทิ้งให้หมด อันนี้ก็ ตัดทิ้งให้หมด อันนี้ใบใหม่ อันนี้ใบใหม่ ปล่อยก่อน นะ ก็ตัดทิ้ง โอ้ลืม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 ขอโทษที เผื่อบางคนอยากรู้ว่าอะไร นะ ก็ตัดทิ้งเลย แล้วก็นี่ไม่ให้ดูไอ้ยี่ห้อเขาหรอก แต่เป็นยาประเภท แบบเนี้ย เนี่ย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 นะ ไอ้ฉีดฉีดแบบเนี้ย ทำจากสมุนไพรเหมือนกัน นะ ก็ สี่ชั่วโมงรู้เรื่องนะ ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอามาแชร์สั้นๆแค่นี้แหละครับผม